วันนี้ครูมีคำถามนะครับ อยากจะถามพวกเราว่า โตขึ้นพวกเราอยากทำอาชีพอะไร
ผมครับ โตขึ้นผมอยากเป็นครูครับ
คำตอบของเด็กนักเรียนในวันนี้
อาชีพเดียวที่ผมอยากเป็นคืออาชีพคุณครูครับ
ทำให้ผมหวนนึกถึงอดีตของผม ในเมืองใหญ่ ที่ผู้คนต่างวิ่งตามความฝัน มีเด็กชายคนหนึ่ง ที่ฝันของเขา ไม่ได้เริ่มต้นบนถนนที่ปูด้วยอิฐทอง เขาชื่อเบฟ ชีวิตของเบฟอยู่กับการแยกขยะ จากสิ่งที่ผู้คนทิ้งแล้ว ทุกๆเช้าเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ ตรงรั้วโรงเรียน ที่มีซึ่งเสียงหัวเราะ
ไอเด็กเก็บขยะ ไอสกปรกไปไกลๆเลย อย่าขโมยบอลหนู
เฮ้ยเพื่อนๆเราเอา ขวดไปให้น้องคนนั้นดีกว่าไหม อ่าน้องพี่ให้ขวด ครับ
แม้ชีวิตจะลำบาก แต่เบฟไม่เคยละทิ้งความดีงาม เขาเชื่อว่าการทำความดี จะนำพาไปสู่ในสิ่งที่หวัง
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้
อ้าวมายืนทำอะไรเนี่ยเกะกะหน้าร้าน คนจะก็ทำมาหากิน ไปไปไปได้แล้ว
ทุกขวด ทุกกระป๋องที่เบฟเก็บมา มันไม่ใช่แค่เศษขยะ มันคือเศษเสี้ยวของความตั้งใจ มันคือค่าเทอมที่เขากำลังสร้างขึ้นมาด้วยมือ แม้ชีวิตจะลำบาก แต่เบฟไม่เคยละทิ้งความดีงาม เขาเชื่อว่าการทำความดี จะนำพาไปสู่ในสิ่งที่หวัง ชีวิตของเบฟ คือหลักฐาน ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน ขอแค่มีความหวัง และไม่ทิ้งความดี เราจะไปถึงในที่ที่เราคู่ควรเสมอ
พี่คะผมมีเงินเท่านี้ซื้อชุดนักเรียนได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับผม
วันนี้เรามีเพื่อนใหม่ชื่อเบฟนะคะ เอาละค่ะครูอยากรู้ว่าโตขึ้นพวกหนูอยากเป็นอะไรนะคะประวันปัดครับ
จากเด็กชายที่เก็บขวด
แต่อาชีพเดียวที่ผมอยากเป็นคืออาชีพคุณครูครับ
สู่ครูผู้จุดประกายความรู้ ดังพระบรมราโชวาท เป็นครูใช่ไหม ฝากดูแลเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี